นึกยังไงชวนเขาไปกินขนม ปกติคุณแทบไม่แตะเลยนะ กลัวอ้วนไม่ใช่หรอ
ก็ คุณชอบกินนี่
เอาใจเขาแปลกๆ คุณมีอะไรหรือเปล่า
เขาอยากให้คุณลองไปเจอเอกอีกครั้งอะ วัน เถอะนะ นะวัน ลองให้โอกาสเอกอีกครั้งนะ เรื่องนี้มันสำคัญมากจริงๆอะ ถือว่าเขาขอนะวัน
ดีใจด้วยนะเอก พ่อแม่เธอต้องภูมิใจมากแน่
เขาอาจจะแค่พอใจอะที่เราไม่ทำให้เขาขายหน้า เขาไม่ได้ภูมิใจอะไรเราขนาดนั้นหรอก แต่ก็ ช่างมันเถอะ เราไม่ได้สนใจอะไรเราว่าใครจะคิดอะไรยังไง แค่วันชมเราอะ เราก็ happy แล้ว
ๆหรอ ทำไมหวังน้อยจังอะ นึกว่าอยากได้คะแนนจากเราเพิ่มซะอีก
คะแนนอะไร
เอ้า ก็เอกจีบเราอยู่ไม่ใช่หรอ นี่เอกได้คะแนนเพิ่มแล้วนะ
ไปต่อไม่เป็นเลย เดี๋ยวเรา ไปสั่งขนมให้ก่อน
อืม
เราเลี้ยง ทำไมวันถึงชื่อวันวิวาห์
เออ
ก็ แม่วันเจ็บท้องจะคลอดวันในวันที่พ่อกับแม่จะจดทะเบียนสมรสกัน แม่เราก็เลยตั้งชื่อวันว่าวันวิวาห์ เพราะว่าวันเกิดลูกอะ ตรงกับวันที่พ่อกับแม่จดทะเบียนสมรสกันไง
เพลงนี่ รู้จักวันดีมากเลยนะ ถ้าเพลงเป็นผู้ชายอะแล้วเราต้องมาแข่งจีบวันกับเพลง เพราะว่าเราแพ้แน่เลยอะ
ทำไมคิดแบบนั้นล่ะ นี่เราเปิดโอกาสให้เอกทำความรู้จักเรามากขึ้นแล้วนะ เอกอยากรู้อะไรอ่ะ เอกถามมาได้เลย เดี๋ยวเราตอบเอง คนอื่นไม่ต้อง
วันไหนที่เธอต้องเสียน้ำตา ตัวฉันเองก็เสียใจ จะทนยังไงให้ไหวเมื่อเธอปวดใจ อยากมีเธออยู่ใกล้ๆทุกวัน อยู่เป็นรอยยิ้มให้ต อไป ให้แลกอะไรก็